แปลงใหญ่อ้อยโรงงานตำบลวังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี เป้าหมายสำคัญของการจัดตั้งกลุ่ม เพื่อให้สมาชิกกลุ่มได้รับการอบรมถ่ายทอดความรู้ สามารถลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิต พัฒนาคุณภาพผลผลิต มีการบริหารจัดการกลุ่มที่ดีและเชื่อมโยงการตลาดได้ โดยเน้นตลาดนำการผลิต อีกทั้งพัฒนาความสามารถในการแข่งขันของสินค้าเกษตรสู่มาตรฐานความปลอดภัย ทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืน สามารถพึ่งพาตนเองได้โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มจัดตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2562 สมาชิกจำนวน 72 ราย พื้นที่ 2,654 ไร่ ปัจจุบันจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่อ้อยโรงงานตำบลวังม่วง และจดทะเบียนนิติบุคคล บริษัทอ้อยแปลงใหญ่จำกัด ที่ตั้งเลขที่ 352 หมู่ที่ 7 ตำบลวังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี ประธานแปลงคือนายเนรมิตเชียงศรี ผู้จัดการแปลงนางรจนาพมะลาภา ผลสำเร็จในเป้าหมายการพัฒนา 5 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านการลดต้นทุนการผลิต การลดต้นทุนในการเตรียมดิน โดยใช้เครื่องมือของกลุ่มรับจ้างในราคาต่ำกว่าทั่วไป 150 บาทต่อไร่ ลดต้นทุนในการดูแลรักษาโดยใช้โดรนของกลุ่มพ่นปุ๋ยหรือสารเคมีในราคาต่ำกว่าทั่วไป 80 บาทต่อไร่ ทำให้ต้นทุนการผลิตลดลง 230 บาทต่อไร่ คิดเป็นมูลค่ารวม 610,420 บาท 2. การเพิ่มผลผลิต มีการนำเทคโนโลยีเกษตรสมัยใหม่ที่นำมาใช้ สามารถทำให้มีการจัดการแปลงที่ดี อ้อยมีปริมาณผลผลิตเพิ่มมากขึ้น จากเดิม 8 ตันต่อไร่ เป็น 13 ตันต่อไร่ 3. ด้านการพัฒนาคุณภาพสินค้า เน้นให้สมาชิกเก็บเกี่ยวโดยไม่เผา 100% ทำให้ได้อ้อยที่มีคุณภาพดี ส่งเสริมให้สมาชิกผลิตสินค้าได้รับคุณภาพรับรองมาตรฐาน GAP ปัจจุบันอยู่ระหว่างการขอการรับรองมาตรฐานจำนวน 15 ราย 4. ด้านการตลาด มีโรงงานน้ำตาลสระบุรี ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอวังม่วง ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการขนส่ง โรงงานน้ำตาลสระบุรีรับซื้ออ้อยสดในราคา 1,070 บาทต่อตัน และจะให้ค่าความหวานจุดละ 62 บาทต่อตัน เริ่มนับจาก 11 CCS ขึ้นไป 5. ด้านการบริหารจัดการ กลุ่มมีการบริหารจัดการร่วมกัน มีคณะกรรมการบริหารกลุ่มและกำหนดบทบาทที่ชัดเจน มีการกำหนดข้อบังคับของกลุ่ม มีการระดมหุ้นหุ้นละ 100 บาทต่อคน มีการจัดการรายได้ที่ได้จากการให้บริการเช่าเครื่องมือแก่สมาชิก การลงพื้นที่ติดตามและการขับเคลื่อนแบบบูรณาการในพื้นที่ของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสุรเดช สมิเปรม ในวันที่ 20 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 ได้พบปะกับกลุ่มคณะกรรมการแปลงใหญ่อ้อยโรงงานตำบลวังม่วงและสมาชิก ทั้งนี้ ประธานกลุ่มได้แจ้งผลการดำเนินงานของกลุ่ม ปัญหาและอุปสรรคด้านราคาผลผลิต การขาดแคลนเครื่องมือ ต้นทุนการผลิตสูง ปุ๋ยเคมีราคาแพง และขอสนับสนุนแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งท่านผู้ตรวจราชการได้มอบหมายภารกิจต่างๆ ไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลสนับสนุนต่อไป จากนั้นได้เยี่ยมชมแปลงสาธิตการผลิตอ้อยของนายเนรมิตเชียงศรี ประธานกลุ่มอ้อยโรงงานตำบลวังม่วง ซึ่งการตรวจราชการในครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ในการติดตามความก้าวหน้า ปัญหาอุปสรรค รวมทั้งประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลในการปฏิบัติงาน